วิธีการตรวจเช็คความปลอดภัยของแอปต่างๆ ที่เรานะคะได้ดาวน์โหลดลงบนมือถือของเรานะคะ ว่าแอปต่างๆ เหล่านั้นมีความปลอดภัยหรือไม่นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะดาได้ใช้โทรศัพท์ vivo นะคะ ซึ่งจะมีขั้นตอนในการสแกนความปลอดภัยของแอปต่างๆ ที่มีบนโทรศัพท์มือถือของเรา มีขั้นตอนในการสแกนดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะคะ เมื่อเข้าสู่หน้าจอของการตั้งค่าแล้ว ให้เรานะคะเลื่อนหน้าจอขึ้นนะคะ แล้วจะเจอคำว่าความปลอดภัยตรงนี้นะคะ ให้กดเข้าไปตรงความปลอดภัยได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเลือกคำว่า Google Play Protect นะคะ แล้วจากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ก็ให้กดคำว่าสแกนตรงนี้ค่ะ หากกดสแกนไม่ได้แล้วมันขึ้นข้อความแบบนี้นะคะ ซึ่งก็หมายความว่าเรานั้นได้เปิดแอปต่างๆทิ้งไว้นะคะ ดังนั้นให้เรานะคะปิดแอปต่างๆก่อนนะคะ โดยกดตรงปุ่มนำทางตรงนี้นะคะ แล้วก็จะปรากฏแอปต่างๆที่เปิดอยู่ตรงนี้นะคะ ให้กดคำว่าล้างทั้งหมดค่ะ เพื่อปิดแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราเปิดค้างไว้นั่นเองค่ะ เมื่อปิดแอปต่างๆหมดแล้วนะคะ ก็ให้กลับเข้าไปที่การตั้งค่าใหม่อีกครั้งค่ะ เข้าไปที่เดิมเลยนะคะ ตรงรูปฟันเฟืองค่ะ แล้วก็เลื่อนหน้าจอขึ้นนะคะ แล้วก็กดตรงความปลอดภัยค่ะ และเลือก Google Play Protect ค่ะ และก็กดสแกนค่ะ แล้วระบบนะคะก็จะทำการสแกนแอปนะคะ หากแอปที่เราดาวน์โหลดลงบนโทรศัพท์มีความปลอดภัย ระบบก็จะแจ้งว่าไม่พบแอปที่เป็นอันตรายแบบนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการสแกนแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราดาวน์โหลดลงบนมือถือของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ